หนึ่งก่อน พ่อแขกบอกว่าให้เบรกก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้มไม่ไหวไม่ให้ไป โอ้หนูก็ท้อละหนูก็ไม่เอาละ หยอกหยอกนะคะ โอ้ยน่ารักมากของหนูจริงๆใช่ไหมคะ ตัวใหญ่มากอะหนูป้าแจงช่วยหนูด้วย โอ้พี่แจงก็บอกว่าไม่ไหว พี่ม่อนจ๋า พี่ม่อน พี่ม่อนน่าจะเปิดเพลงอยู่ ลุงออสจ๋าออสขึ้นมาช่วยกันหน่อยสิ หนักมากเลย หนูขอบพระคุณแม่ๆมากๆนะคะ ถ่ายรูปก่อน หนูยังไม่เคยได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน หนูจะกลับบ้านยังไง ค่ะ อ๋อ เจ้าของยาดมด้วย เอ่อ เฮ้ย หนูไม่พูดดีกว่า หนูว่ามันไม่น่าจะไม่ดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ตัวใหญ่มากว่าแจงหนักไหม เดี๋ยวเรา